ฮัลโหลเป็นยังไงกันบ้างครับ ผมชื่อฟีฟ่านะครับ แล้วคุณกำลังดู FaRaDise Bad Boy เป็นคำที่ทุกคนอยากจะให้คนอื่นมองเราเข้ามา แล้วมองว่าเราเนี่ยเป็นแบบนั้น แต่เชื่อว่าทุกคนจะเป็นแบบนั้นจริง ๆ เพราะไอการที่เราไปท้าคนแก่ต่อยไปเตะเด็กไปตบเด็ก ไปไถเงิน คนที่ไม่มีทางสู้เนี่ยนั่นมันไม่ได้เรียกว่า bad boy วันนี้ผมก็เลยจะมาพูดถึง 5 คุณสมบัติที่จะทำให้คุณเป็นผู้ชาย bad boy โดยที่ไม่ต้องพยายาม ก่อนที่ไปดูกันผมขอฝากไว้ 2 อย่างแล้วกัน 1 เลยก็คือถ้าเกิดว่าเป็นครั้งแรกที่คุณเข้ามาดูช่องของเราเนี่ยก็อย่าลืมนะครับเลื่อนไปกดปุ่ม subscribe ช่องผมหน่อยแล้วกันนะครับ 2 ผมขอฝากร้านผมหน่อยแล้วกันร้าน Man Made Barber Shop สำหรับใครที่อยู่ในกรุงเทพหรืออยู่ฝั่งธนแล้วมันไม่ได้ไกลเกินไปเนี่ยผมขอฝากร้านผมด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้ผมเปิดร้านตัดผมเป็นของตัวเองแล้ว และร้านนี้เนี่ยผมก็ตั้งใจทำมากๆจริงก็ยังไงก็ฝากไว้ให้เสนอเป็นโอกาสหน่อยแล้วกัน ถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหาร้านตัดผมอยู่แล้วว่าเฮ้ยอยากที่จะมาช่วยสนับสนุนเราเนี่ยก็นี่ก็เป็นหนึ่งทางได้เหมือนกัน โอเค เรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่า อย่างแรกเลยก็คือ ความเป็นตัวของตัวเอง แน่นอนมันเป็นสิ่งที่เราทุกคนควรที่จะมีอยู่แล้ว แต่โดยเฉพาะยิ่งกับแบดบอยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาชัดเจนแล้วก็เด่นมากๆในเรื่องนี้ เพราะอะไรหลายการเป็นตัวของตัวเองมันถึงเป็นแบดบอยเพราะเราคงเคยเจอคนที่แบบเฮ้ยพูดอะไรที่แปลกๆพูดอะไรที่มันบ้าๆแม้ว่าเราจะไม่เห็นด้วยกับเขาเนี่ยแต่เรารู้ว่าเฮ้ยนั่นคือสิ่งที่เขาคิดและนั่นคือตัวตนของเขาจริงๆเนี่ยอย่างน้อยๆเราก็ชอบเขาอาจจะไม่ได้ชอบในสิ่งที่เขาพูดแต่ชอบในตัวเขาอะนั่นคือเหตุผลที่ หลายๆคนเนี่ยแบบเฮ้ยให้การสนับสนุนแอนดรูเทร ทุกคนคงรู้จักแอนดรูเทรหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณยังไม่รู้จักเนี่ยก็ลองไปดู คือผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เห็นด้วยกับเขาในทุกๆอย่างที่เขาพูดหรือในความคิดของเขาทุกๆอย่าง แต่ด้วยการที่เขาพูดในสิ่งที่เขาคิดจริง ๆ นั่นคือตัวตนของเขาจริงๆเนี่ยนั่นคือสิ่งที่ทำให้คนอื่นๆเนี่ยเคารพในตัวเขาแล้วมองว่าเฮ้ยโอเค คนคนนี้เนี่ยสมควรได้รับการเคารพและความเป็นตัวของตัวเองนี่แหละ นั่นคือสิ่งที่ผู้หญิงแทบจะทุกคนจะชอบ หรือแม้แต่ผู้ชายด้วยกันเองเนี่ยเราก็มองหาสิ่งนี้ในตัวเพื่อนของเราในคนที่เราจะใช้เวลาด้วยในคนที่เราจะอยู่ด้วยในคนที่เราจะคบปะสังสรรค์ด้วยข้อที่2ความมั่นใจจากสัญชาตญาณคือทุกคนเนี่ยไม่ได้เกิดมาเป็น extrovert อย่างเดียว ไม่ได้เกิดมาเป็นแบบเฮ้ยคนที่กล้าแสดงออกเสมอไปอย่างเดียว แต่เชื่อผมเถอะ ถ้าเกิดว่าคุณลองมองย้อนกลับไปในชีวิตของทุกๆคนดูเนี่ย มันจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ตอนที่เราเป็นเด็กอะ่ะ เราจะไม่มีความอายไม่มีความกลัวใดๆทั้งสิ้น คือเรากล้าที่จะวิ่งใส่กางเกงในตัวเดียว แล้วเอาผ้าขนหนูมาทำเป็นผ้าคลุม และคิดว่าตัวเองเป็นซูเปอร์แมน และเดินไปคุยกับน้องฟ้าเด็กข้างบ้าน แล้วเราก็ไม่กลัวโดนปฏิเสธ ไม่กลัวการโดนอะไรทั้งสิ้นน่ะ ซึ่งแน่นอนโลกเนี่ยมันก็มีความเขาเรียกอะไรความเหมาะสมอะคือถ้าเกิดคุณอายุ 20 แล้วแล้วคุณยังใส่กางเกงในตัวเดียววิ่งออกนอกบ้านเนี่ยมันก็กระไรกระไรอยู่ถูกไหมแต่นั่นแหละ ไอ้เรื่องแบบเนี้ย คือ ทุกๆคนอ่ะ ไม่ใช่พ่อแม่ทุกคนหรือไม่ใช่ทุกๆคนที่จะเติบโตมาด้วย การแบบสั่งสอนที่มันเหมาะสมจริงๆ คือถ้าเกิดว่าเขาจะไม่ห้ามไปเลย 100% เนี่ยเขาก็จะไม่ห้ามไปเลย 100% มันไม่มีความเหมาะสมที่มันพอดีแล้วพอเราโตขึ้นเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะโดนแบบว่าห้ามทำทุกอย่างเราต้องทำตามสังคมที่เขาบอกเราต้องปฏิบัติตามสิ่งที่ถูกต้องในสังคมเราต้องเป็น Mr. Nice Guy เพราะ Mr. Nice Guy เนี่ยทุกๆคนก็จะชอบทุกๆคนก็จะอยากที่จะพูดคุยด้วยนั่นคือสิ่งที่เราโดนปลูกฝังมาตลอดดังนั้นเมื่อถึงตอนเนี้ย มันไม่ใช่ว่าคุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงชั่วข้ามคืนได้เลยไม่ใช่ดูคลิปนี้จบแล้วคุณสามารถเปลี่ยนแปลงทุกๆอย่างที่คุณเชื่อมาตลอดหรือว่าที่คุณโดนปลูกฝังมาตลอดชีวิตคุณได้แน่นอนคุณจำเป็นต้องกลับมาฝึกใหม่แน่นอนคุณจะต้องรื้อฟื้นใหม่คุณจะต้องกลับมา เขาเรียกอะไรเข้าถึงจิตใจเข้าถึงสัญชาตญาณของคุณใหม่ <coughs> ข้อที่3การเห็นแก่ตัวแบบไม่อายคือตลอดชีวิตของเราอ่ะเราโดนปลูกฝังมาว่าแบบเฮ้ยอย่าเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเราต้องยอมคนอื่นอะไรที่ยอมได้ก็ยอมไปเถอะแต่ผมบอกเลยสำหรับเด็กๆคนไหนสำหรับวัยรุ่นคนไหนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้เนี่ย ผู้ชายทุกคนคนเราทุกคนเนี่ยจำเป็นต้องสร้างชีวิตของเราก่อนเราจำเป็นต้องสร้างบางสิ่งขึ้นมาก่อนก่อนที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือใครได้คือคุณลองคิดอย่างนี้ก่อนที่คุณจะสามารถไปเฮ้ยช่วยป้องกันโจรที่จะมาต่อสู้จะมาปล้นคนแก่ได้เนี่ยคุณจะต้องเรียนรู้ศิลปะการป้องกันตัวก่อน ก่อนที่คุณจะสามารถไปชกต่อยไปป้องกันใครได้เนี่ยคุณจะต้องสร้างกำลังของตัวเองก่อนก่อนที่คุณจะช่วยเหลือคนที่ยากไร้ได้เนี่ยคุณจำเป็นต้องสร้างให้ตัวเองอยู่ในจุดๆนั้นก่อนคือลองคิดดูถ้าเกิด15 ปีที่แล้วบริษัท Apple เนี่ยเขายอมแบรนด์เล็กๆแบบเฮ้ยสงสารแบรนด์เล็กๆที่แบบยังไม่มีเขาเรียกอะไรเทคโนโลยีระดับเดียวกันแล้วเขาบอกปิดไปก่อนดีกว่าไม่จำเป็นอ่ะเฮ้ยสงสารแบรนด์เล็กๆเนี่ยป่านนี้เนี่ยเราจะมีสมาร์ทโฟนใช้กันหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยคือถ้าเกิดเราแต่ใช้ชีวิตเพื่อดูแลคนอื่นเนี่ยเราจะต้องอยู่ในกรงไปตลอดชีวิตโดยไม่รู้เลยว่าเราต้องการอะไรในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นหน้าที่ของผู้ชายทุกคนหน้าที่ของคนทุกคนเนี่ยคือการที่จะรู้ว่าเฮ้ยเราเนี่ยอยากที่จะทำอะไรในชีวิตของเราเราเนี่ยอยากที่จะทำอะไรกับชีวิตนี้ของเรากับเกมเกมนี้ของเราข้อที่4 bad boy จะเคารพตัวเองมันคือการที่เราจะเอาทุ่งลาเวนเดอร์ออกจากความคิดของเราเพราะไม่ใช่ทุกๆอย่างบนโลกใบนี้เนี่ยจะเป็นไปในแบบที่ทุกๆคนอยากที่จะให้เป็นในโลกใบนี้เนี่ยมันมีปีศาจอยู่เต็มไปหมด มันอาจจะไม่ใช่ปีศาจในแบบที่มีเขาในแบบที่เราคิดในแบบที่อยู่ในเทพนิยายแต่มันมาได้รูปแบบของคนที่ต้องการที่จะเอาเปรียบเราแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีมาตรฐานเป็นของตัวเองถ้าเกิดเราไม่เคารพในตัวเองเคารพในสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเมื่อนั้นเราก็จะไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการดังนั้นบางครั้งเนี่ยเราจะต้องเป็นอัศวินขี่ม้าดำบ้างเราจะต้องเป็นพวก anti hero บ้างคือฮีโร่ เราไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นฮีโร่ในแบบที่หนังเสมอไปอ่ะคือทุกคนทุกๆฮีโร่อะเราลองคิดในอีกมุมหนึ่งถ้าเรามองว่าเขาเป็นตัวร้ายเนี่ยเขาก็เป็นตัวร้ายได้คือเขาทำลายเมืองทั้งเมืองเพื่อกำจัดคนคนเดียวนึกออกไหมแต่นั่นคือสิ่งที่มันจำเป็นต้องทำถ้าคุณเอาแต่โลกสวยแบบเฮ้ยเดี๋ยวตึกนี้พังเฮ้ยนู่นนั่นนี่ทุกๆอย่างเนี่ยคุณไม่มีทางที่จะก้าวไปไหนได้ข้อที่ 5 ไม่รอคำอนุญาตจากคนอื่นคือถ้าเกิดว่าผมบอกกับคุณตอนนี้ว่าเฮ้ยคุณลองคิดดูว่าทำไมผู้ชายที่โตแล้วคนหนึ่งเนี่ยจะต้องไปรอฟังคำอนุญาตจากคนอื่นในการที่จะต้องใช้ชีวิตด้วยเนี่ยคุณก็คงเห็นด้วยกับผมแต่เชื่อหรือไม่ว่านั่นคือสิ่งที่ผู้ชายหลายๆคนยังทำอยู่คือมันเป็นอะไรที่ไม่ make sense ที่สุดแล้วในการที่เราจะเอาคุณค่าของตัวเราในการที่เราจะเอาความมั่นใจของเราเนี่ยไปขึ้นอยู่กับความคิดของคนอื่นไปขึ้นอยู่กับคำพูดของคนอื่นไปขึ้นอยู่กับสิ่งที่คนอื่นต้องการให้เราเป็นคือคนบางคนเนี่ยไม่กล้าที่จะตัดผมทรงหนึ่งแม้ว่านั่นจะสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยเพราะว่าเขากลัวในการที่จะคนอื่นเนี่ยจะมองว่ายังไง บางคนไม่กล้าที่จะใส่สูทไปงานเพราะว่าเฮ้ยกลัวว่าคนที่เขาไม่เคยเจอมาก่อนระหว่างทางเนี่ยจะมองว่าเขาเป็นพวกที่เยอะจนเกินไปบางคนไม่กล้าที่จะเฮ้ยเข้าไปคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาชอบมากๆเพียงเพราะกลัวว่าคนอื่นๆแถวๆนั้นเนี่ยจะเห็นเขาโดนปฏิเสธทั้งที่คนเหล่านั้นเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราเคยผ่านอะไรมาบ้างไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรามีความรับผิดชอบอะไรบ้างในชีวิตของเราแต่เรากลับเอาความคิดเอาคุณค่าของเราทุกๆอย่างเนี่ยไปขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของคนคนนั้นอะคือผมไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนเดินไปถึงปุ๊บตบหัวคนที่เราไม่รู้จักมาก่อนเลยไปต่อยหน้าคนที่เราไม่รู้จักมาก่อนเลยเพียงเพราะเราอยากที่จะทำแบบนั้นไม่ ทุกๆอย่างมันจะต้องมีผลที่ตามมาแน่นอนในโลกสมัยนี้ที่โซเชียลมันเต็มไปหมดแล้วชื่อเสียงคนเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเนี่ยคุณจะต้องรู้ว่าเฮ้ยผลที่จะตามมาในการทำสิ่งนี้มันคืออะไรแต่ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องเอาความกลัวจากการตัดสินคนอื่นเนี่ยไปตัดสินสิ่งที่คุณจะทำนั่นก็เป็น 5 คุณสมบัติของผู้ชายแบดบอยที่ผู้ชายแม้ว่าจะเป็น nice guy เนี่ยควรที่จะมีก็อีกครั้งหนึ่งแล้วกันผมขอฝากร้านผมด้วยแล้วกันก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนเราก็เชิญเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกด follow กดถูกใจเพจผมหน่อยแล้วกันทั้งใน IG และใน Facebook เลยสามารถ search ได้เลยใน IG ก็จะเป็น manmade_barbershop ส่วนใน Facebook เนี่ยก็จะเป็น manmade barbershop เลยสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี Bye.